ครับวันนี้เรามาถึงกันที่ อี พี ที่ สิบสี่ แล้วนะครับ คือเสียง อาว หรือเสียง เอา นะครับ คือตัว ow กับเสียง ou นะครับ ไปดูตัวอย่างคำกันครับ สำหรับคำแรกนะครับ คือคำว่า now now n ow now แปลว่าในขณะนี้ ตอนนี้ ต่อไปนะครับ h ow how h ow how แปลว่าอย่างไรนั่นเอง ต่อไปนะครับคำว่า d ow n down ตัวนี้จะมีเสียง n ต่อท้ายให้ออกเสียง n เบาๆนะครับ down down เก่งมากครับ แปลว่าต่ำลง ต่อไปนะครับ ตัว T เสียง t ow n town town แปลว่าเมืองนะครับ ต่อไปนะครับคำว่า k ow cow k ow cow ต่อไปนะครับคำว่าข้าวแม่วัวนะครับ ต่อไปนะครับคำว่า คร อาว crown คร อาว crown คำนี้แปลว่ามงกุฎ ต่อไปนะครับ s ow n d sound สำหรับตัว n เราจะไม่ออกเสียงนะ เราจะออกเสียงแค่ตัว d เป็นเสียงดึเบาๆนะครับ เป็นเสียง sound sound แปลว่าเสียงนะครับ ต่อไปนะครับคือคำว่า house house นะครับ h house house บ้านนะครับ ต่อไปนะครับคำว่า cloud cloud cl ow cloud แปลว่าก้อนเมฆ ตัวนี้จะเป็นเสียงควบกล้ำนะ C จะออกเสียงเค L เป็นเสียงเลเป็น cloud ก้อนเมฆ ต่อไปคือคำว่า ground ground เช่นในคำว่า เกรตัว G เป็นเสียงเกตัว R เสียงเรเป็นเกร ow ground เช่นเดียวกับคำว่า sound ตัว N จะไม่ออกเสียง ground ground แปลว่าสนามพื้นดิน หรือถ้าเป็นชั้นหนึ่ง เขาจะเรียกว่า ground floor หรือว่าชั้น G นั่นเองนะครับอ่ะไปทบทวนกันอีกครั้งนะครับ อ่านก่อนที่คุณครูจะเฉลยนะครับ เก่งมาก N ow now โอเค H ow how เก่งมากครับ D ow down T ow town ต่อไปนะครับ K ow cow ต่อไปครับ อ่าเก่งมาก K ow crown ต่อไปครับ Very good. S ow sound ต่อไปนะ เก่งมากครับ H ow house Cl ow cloud เก่งมาก Gr ow ground อ่าต่อไปเราจะเอาคำที่เราเรียนไปนะครับ มาอ่านเป็นเนื้อเรื่องนะ เป็น story นะ โดยในเรื่องในวันนี้จะเป็นเรื่องที่ชื่อว่า The Golden Cloud The Golden Cloud เมฆสีทอง เราไปดูกันนะครับ In downtown ในตัวเมืองนะครับ I heard a sound of cow moo moo ฉันได้ยินเสียงของวัวร้องมอมอนะครับ ต่อไปนะ The cow is on the ground. The cow is on the ground. วัวตัวเนี้ยก็อยู่บนพื้นเนาะ The cow is near my house. The cow is near my house. เจ้าวัวตัวเนี้ยอยู่ข้างบ้านของฉัน Look at the sky. How could it be? The cloud is gold. อีกครั้งนะครับ Look at the sky. How could it be? The cloud is gold. แปลว่า มองไปที่ท้องฟ้านั่นสิ Look at the sky. How could it be? เป็นไปได้อย่างไรนะ The cloud is gold. เมฆเป็นสีทอง โอเค เราจะมา read again อ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ In downtown I heard a sound of cow. The cow is on the ground. The cow is near my house. Look at the sky. How could it be? The cloud is gold. ขอบคุณน้องๆที่มาถึงที่เรียนด้วยกันจนมาถึงตอนนี้นะครับ หวังว่าจะสามารถอ่านได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้ายังอ่านไม่ได้กลับไปทบทวนที่ต้นคลิปกันอีกครั้ง สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า Goodbye and see you next time.